เขาบอกว่าต้องดื่มนมวันละกี่ลิตรก็กิน นี่ถ้าหมอบอกห้าลิตรก็คงจะใส่เข้าไปห้าลิตรเลยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าคุณหมอบอกว่าต้องกินวิตามินตัวนั้นตัวนี้ ต้องกินปลา ต้องกินผัก อย่าโหม ออกกำลังกายมากนัก อย่าตรงนั้น อย่าตรงนี้ทำ เราจะดูแลทุกอย่างเป็นอย่างดี เพื่อให้มั่นใจว่าลูกเราปลอดภัย ให้ลูกเราเติบโตแข็งแรง เราคอยอัลตราซาวด์ฟังเสียงหัวใจลูก ยังเต้นเป็นปกติดีไหม เดือนนี้ลูกโตขึ้นมากี่เซนแล้ว บางคนไปซื้อหนังสือดูตัวอ่อนด้วยนะคะ ว่าเออเนี่ยกระดูกสันหลังเริ่มไปถึงไหนพัฒนาการสมองตาหูออกมาเป็นยังไงแล้ว เราเฝ้าระมัดระวัง เราเฝ้าทนุถนอมอย่างมาก พอได้ยินลูกดิ้นสัมผัสได้ก็ตื่นเต้นเห็นพัฒนาการของเขา ถ้าวันใดมีอะไรผิดปกติเรารีบหาหมอทันที เราทนไม่ได้ แต่บทบาทของคุณแม่ไม่ได้หยุดแค่ตอนที่เราคลอดลูก หน้าที่ของแม่ต้องทำต่อไปในการเลี้ยงดูหาอาหารหรืออะไรต่อไป น่าเสียดายนะคะที่ทุกวันนี้มีข่าวรวมทั้งสิ่งที่เราเห็นมากมายที่เราไปเจอตามร้านค้าข้างนอก ที่แม่บางคนอาจจะลืมบทบาทความเป็นแม่ ลูกซึ่งเคยเป็นของขวัญจากเบื้องบนกลายเป็นภาระในชีวิต ตวาด รำคาญ ผลัก เฉดหัว ตบกะโหลก เบิร์ด ถีบ เพราะว่ารำคาญมาก เขาลืมไปแล้วว่าเขาคือแม่ นั่นคือของขวัญจากเบื้องบนที่มอบให้เขา เขา เขาไม่ได้ทำหน้าที่ในการอบรมดูแลคนต่อ ผลที่เกิดขึ้นคือเด็กแว้น <laughs> เด็กสก๊อยที่เขาเรียกกัน เขาไม่มีความรักจากที่บ้าน เขาไม่ได้รับการดูแลเลี้ยงดูเป็นอย่างดี และที่สำคัญที่สุด เขาขาดคำแรงอธิษฐานจากคนเป็นพ่อเป็นแม่ หญิงอยากเน้นเรื่องการอธิษฐานในชีวิตของคุณแม่มากๆเลยนะคะว่าตอนที่เราท้องหมอสั่งอะไรเราทำทุกอย่าง แม้ไม่คุ้นเคย แม้ไม่ชอบ แต่เรายอมทำเพื่อลูก คำอธิษฐานเปรียบเสมือนอาหารหลักในชีวิตของลูกเรา อาหารประจำวันด้วย ดังนั้นเราจำเป็นต้องอธิษฐานเผื่อลูก เราอธิษฐานทั้งต่อหน้าและลับหลังด้วย บางคนมาเป็นคริสเตียนตอนที่ลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะอธิษฐานต่อหน้าลูกทนไม่ได้ เขินลูก จะจับลูกมาวางมืออธิษฐาน ลูกก็แบบ อะไรแม่ ทำอะไรล่ะ ส่วนแม่เองก็จะแบบ เออ พระเจ้าอวยพรนะ ไปไปไป <laughs> รำคาญ ไม่กล้า แต่ว่าไม่ว่าคุณจะมีลูกอายุเท่าไหร่ เป็นทารก หรือตอนนี้ลูกโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เมื่อเราดึงเขามานั่งข้างๆ ถ้าลูกโตแล้วจะเชื่อพระเจ้าหรือยังไม่เชื่อก็ตาม บอกเขาว่านี่เป็นเวลาที่แม่จะอธิษฐานเผื่อแม่จะอวยพรลูก นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราอธิษฐานทั้งต่อหน้าเขา ลับหลังเขา เมื่อเรานึกถึงเขาได้ แต่ลูกไม่ใช่อันดับแรกในชีวิตของเรานะคะ ขอพาดพิงเล็กน้อยว่าบางคนก็เอาแต่ลูกจริงๆ อย่าลืมสามี อย่าลืมภรรยาด้วย เราต้องอธิษฐานเผื่อสามีและภรรยาของเราเป็นประจำด้วยคำอธิษฐาน ก็ยังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับคู่สมรสของเราด้วย พระคัมภีร์บอกว่า อันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะคะ ข้างในใจอยากจะพูด สามีและภรรยาเมื่อแต่งงานกันแล้ว นี่เป็นเนื้อเดียวกัน กลายเป็นบุคคลเดียวกัน คุณไม่อธิษฐานเผื่อคู่สมรสเท่ากับคุณไม่ได้อธิษฐานให้กับครึ่งหนึ่งของคุณ ถ้าครึ่งหนึ่งของคุณเป็นอัมพาตไป ช่วยไม่ได้แล้ว เพราะคุณไม่ดูแลเอง คุณมีหน้าที่รับผิดชอบสูงสุดว่าชีวิตคู่ชีวิตของคู่สมรสของคุณจะเป็นยังไง เขาจะอยู่ในทางของพระเจ้าไหม เขาจะเป็นบุคคลที่เกิดดอกออกผลอย่างที่พระคัมภีร์บอกไหมว่าผลของวิญญาณคืออะไรบ้าง ความรัก ความปลาบปลื้มใจ ความดี สันติสุข ความชื่นชมยินดี ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักถ่อมตน ผลเหล่านี้จะเกิดในชีวิตคู่ของ เอ่อ ชีวิตของคู่สมรสเราไหม อยู่ที่เรา เขาจะเติบโตแค่ไหนอยู่ที่เรา อย่าไปคาดหวังว่าเขาน่าจะดีได้แล้ว เพราะฉันทำในส่วนของฉันแล้ว คุณยังทำส่วนของคุณไม่สมบูรณ์แน่ๆ ถ้าเขายังไม่เปลี่ยน แต่ถ้าคุณทำส่วนของคุณโดยการอธิษฐานเผื่อ ยังไง ยังไง พระเจ้าตอบคำอธิษฐาน เขาต้องเปลี่ยนแน่ๆ เพราะคุณอธิษฐานเผื่อตัวคุณเองนั่นแหละ คุณกับเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน นะคะ เอาล่ะ เราเองนอกเหนือจากการที่เป็นแม่แล้วจะอธิษฐานให้กับลูกเท่านั้น ยังไม่พอค่ะ สิ่งที่ลูกต้องการในยามที่เขาเติบโตขึ้นมา เหมือนกับตอนที่เขาเป็นเด็กเลย โตขึ้นแน่นอนเขาต้องได้รับการตีกรอบมากขึ้น เขาต้องได้รับการสอนคุยมีเหตุมีผลมากขึ้น เขาจำเป็นที่จะต้องได้รับการเรียกมาอบรมมากขึ้น แต่สิ่งที่เคยได้รับในอดีต เขายังต้องการอยู่ การโอบกอด การหอม การชมเชย การยกความดีของเขาขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่ นิสัยมนุษย์นะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ลูกทำดีหรือว่าคนอื่นทำดีเราจะชมนิดเดียว แต่ถ้าทำไม่ดีแล้วก็อุ้ยเป็นเรื่องใหญ่คุยได้ทั้งชั่วโมง แถมคุยได้ทั้งอาทิตย์ด้วยทั้งเดือนด้วย ขุดมาเดือนที่แล้วเนี่ยเธอทำตัวอย่างนี้เนี่ยจำได้ไหม แล้วมีคนไม่มากนักนะคะ ที่จะเป็นเหมือนกับนางเอกในนิยายสมัยโบราณที่ถูกดูถูกเอาไว้ ถูกต่อว่าเอาไว้ แล้วจะลุกขึ้นมา ฉันจะเอาชนะคำพูดเขา ฉันจะเป็นคนดีให้ได้ คอยดูนะ น้อยจริงๆค่ะ ที่คนจะทำอย่างนั้น คนส่วนใหญ่จะได้ดีก็ต่อเมื่อได้รับคำชม ได้รับแรงหนุน ได้รับกำลังใจ เราสามารถนำตรงนี้ไปใช้ได้ไม่เพียงเฉพาะคุณแม่กับลูก คุณพ่อกับลูกเท่านั้นนะคะ กับทุกด้านด้วยเหมือนกัน กำลังใจ การยอมรับในตัวตนของเขา การรักเขาแบบไม่มีเงื่อนไข แต่การที่ถ้าเขาทำผิดและเราต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้องสอนนั่นคืออีกเรื่องหนึ่ง เมื่อลูกทำผิดเราสามารถที่จะลงโทษได้ และให้เขารู้ว่าที่เขาผิดที่เขาถูกลงโทษนั่นเป็นเพราะว่าการกระทำแต่ไม่ใช่ตัวเขา แม่หญิงตีเรเนียและให้เรเนียรู้ว่าอันนี้มันผิดและหญิงดึงเขามาก่อนบอกว่าแม่รักลูกนะ แต่ว่าการกระทำแบบเมื่อกี้ไม่เอาแล้ว ให้เขารู้จักแยกแยะให้ออกว่านั่นคือการกระทำนี่คือตัวบุคคลนะคะ เราจะเห็นได้นะคะว่าเมื่อเราเป็นของพระคริสต์ในหนังสือหนึ่งโครินธ์นะคะบทที่หกข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบพระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ได้เป็นของตัวเองแล้วคือเราถูกซื้อมาแล้ว เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์บางคนมีแนวโน้มที่จะคิดว่าตอนนี้ฉันเป็นไทแล้วฉันเป็นอิสระแล้ว สังเกตดูว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนนะคะบทบัญญัติคำข้อห้ามต่างๆเนี่ยมีน้อยกว่าที่อื่น ที่อื่นเขาต้องท่องห้าข้อแปดข้อร้อยข้อ ของเราเนี่ยมีแค่เรื่องของความรัก บางครั้งก็เลยเผลอนึกไปว่าฉันทำตามใจชอบได้ ฉันอยากจะทำตัวยังไงก็ได้ จริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองอีกแล้ว ถ้าเราให้พระองค์เป็นองค์จอมเจ้านาย เป็นเจ้าเหนือหัว เป็นเจ้าชีวิตเราแล้วแล้วก็ถ้าพระองค์บอกเลี้ยวซ้ายเราต้องเลี้ยว แต่พระองค์ยังใจดีซื้อเรามาแล้วแต่ยังให้เราคิดเองต่อไป เหมือนกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาเป็นภรรยา เข้ามาเป็นคุณแม่ เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเองอีกต่อไป ชีวิตนี้เราอุทิศในการปรนนิบัติสามีของเรา อุทิศในการเลี้ยงดูลูกของเราให้เติบโตขึ้นมาอยู่ในทางของพระเจ้า เหมือนกับที่บอกไปเมื่อกี้ คู่สมรสของเราจะเป็นยังไง เขาจะเข้ามาอยู่ในเส้นทางที่พระเจ้าเตรียมให้กับเขาแค่ไหน เขาจะได้มีประสบการณ์กับพระเจ้ามากแค่ไหน อยู่ที่เรา ลูกของเราโตขึ้นมา จะอยู่ในทางของพระเจ้ามากแค่ไหน จะรับใช้พระเจ้าไหม นั่นอยู่ที่เราคนเป็นแม่ มีคนมากมายพูดและหญิงเชื่อว่าเป็นความจริงนะคะ แต่เป็นความเชื่อส่วนตัว พระคัมภีร์ไม่ได้เขียนบอกไว้นะคะ แต่หญิงเชื่อว่าผู้หญิงจริงๆแล้วแกร่งกว่าผู้ชายเยอะ พระเจ้าเลยให้ผู้หญิงมาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือ พระเจ้าตั้งหน้าที่ในการปกครองบริหารดูแลระดับสูงๆไว้ให้ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงเป็นทั้งสมุหบัญชี เป็นทั้งเลขา เป็นทั้งภารโรง เป็น เป็นทุกอย่าง